ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับเป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับเป็นที่ดินที่หลุดจากการขายฝาก หลุดจากการขายฝากมาหลายปีแล้วนะครับ นายทุนที่รับขายฝากไว้ต้องการปล่อยต่อในราคาถูกๆนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด ห้า ไร่ สอง งาน สี่สิบหก ตารางวานะครับเจ้าของนะครับนายทุนที่รับขายฝากไว้ต้องการปล่อยออกถูกๆนะครับในราคา หกแสน บาทแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยว ครับสวัสดีครับพบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชมที่ดินสำหรับสร้างบ้านสวนนะครับวิวภูเขาสวยๆนะครับมีอ่างเก็บน้ำห้วยยางบ่านะครับอยู่ใกล้ๆกับแปลงของเรานะครับ แปลงนี้นะครับมีข้อดีข้อเสียนะครับข้อเสียก็จะเป็นเรื่องของถนนนะครับซึ่งเป็นถนนลูกรังนะครับลูกรังผสมถนนดินอยู่นะครับแล้วก็มีหินคลุกเล็กน้อยนะครับ แปลงนี้นะครับจะอยู่ในเขตเทศบาลตำบลโคกสูง อำเภอเมืองชัยภูมินะครับอยู่ห่างจากตัวเมืองชัยภูมินะครับห่างจากศาลเจ้าพ่อพญาแลมาประมาณ สิบห้า กิโลเมตรแค่นั้นเองครับ ที่ดินที่จะพามาชมในวันนี้นะครับเป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับเป็นที่ดินที่หลุดจากการขายฝาก หลุดจากการขายฝากมาหลายปีแล้วนะครับ นายทุนที่รับขายฝากไว้ต้องการปล่อยต่อในราคาถูกๆนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด ห้า ไร่ สอง งาน สี่สิบหก ตารางวานะครับ ห้า ไร่ สอง งาน สี่สิบหก ตารางวา เจ้าของนะครับนายทุนที่รับขายฝากไว้ต้องการปล่อยออกถูกๆนะครับในราคา หกแสน บาทแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมแปลงที่ดิน กันนะครับ บริเวณที่ผมยืนอยู่บริเวณนี้นะครับจะเป็น ถนน บน อ่างเก็บน้ำห้วยยางบ่านะครับ ที่ดินของเราจะอยู่ห่างจาก เทศบาลตำบลโคกสูงนะครับมาประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับมีวิวภูเขา สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับพื้นที่บริเวณนี้สามารถที่จะเจาะน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้นะครับ ไฟฟ้าประปายังไม่มีนะครับเจาะบาดาลได้นะครับมีเพื่อนบ้าน มีชาวบ้านมาทำบ้านสวนอยู่ใกล้ๆกับแปลงของเราด้านโน้นนะครับ แปลงนี้นะครับรูปแปลงที่ดินเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้ากว้างนะครับหน้ากว้างถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเมตรเลยนะครับ เป็น คลองส่งน้ำนะครับคอนกรีตแบบนี้นะครับอยู่หน้าแปลงที่ดินของเราจะอยู่ เป็นถนนฝั่ง ขวามือนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินมาถนนฝั่งซ้ายนะครับซึ่งจะกว้างกว่านะครับ ไปอีกประมาณ ร้อยเมตรนะครับก็จะไปถึง จุดเริ่มต้นแปลงที่ดินของเรานะครับจะเป็นถนนกว้างๆแบบนี้เลยนะครับวันข้างหน้านี่ ก็จะมีการทำเป็นหินคลุกด้วยนะครับเนื่องจากเป็นทางเข้าไปยังตัวหมู่บ้านนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ห่างจาก ถนนคอนกรีตขนาดสองช่องจราจรนะครับลงมาประมาณ สามร้อยเมตรแค่นั้นเองนะครับถือว่าไม่ไกลเลยนะครับด้านหน้าโน้นนะครับ จะเป็นถนนคอนกรีตสองช่องจราจรนะครับรถสิบล้อสวนทางกันได้นะครับเป็นถนนคอนกรีตเส้นหลักด้วย เข้าไปยังตัวหมู่บ้านนะครับ ของเราจะอยู่ในเขต เทศบาลตำบลโคกสูง อำเภอเมืองนะครับอำเภอเมือง ชัยภูมินะครับห่างจากโรบินสันชัยภูมิ ออยู่ที่ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ราชภัฏชัยภูมินะครับห่างจากนี้ไป สิบเจ็ด กิโลเมตร อุทยานแห่งชาติน้ำตกตาดโตนนะครับห่างจากแปลงของเราไปประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ อ่าของเราจะอยู่บริเวณอ่าตรงกับ ต้นไม้ใหญ่ซ้ายมือนะครับ น่าจะเป็นต้นสะเดาใหญ่นะครับ ของเราอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับต้อง อ่าข้าม คลองส่งน้ำคอนกรีตไปนะครับจะเป็น จุดเริ่มต้นของเรานะครับเข้าออกได้หลายช่องทางนะครับเข้ามาจาก บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยยางบ่าบริเวณนี้ก็ได้นะครับหรือจะเข้ามาทางตัวหมู่บ้านด้านหน้าโน้นก็ได้นะครับเป็นถนนคอนกรีต เข้ามาสามร้อยเมตรแค่นั้นเองไฟฟ้าประปายังไม่มีนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเป็นที่ดินที่หลุดจากการขายฝากนะครับ ห้าไร่ครึ่งนะครับห้าไร่สองงานสี่สิบหกตารางวา อ่า เจ้าของที่ดินหรือผู้ขายต้องการส่งต่อนะครับให้กับ ใครที่มีภูมิลำเนาอยู่ใกล้ๆนะครับหรืออยากจะมี ที่ดินวิวภูเขานะครับทำการเกษตรทำบ้านสวน เก็บไว้เป็นทรัพย์สมบัตินะครับหรือจะเก็บไว้เพื่อทำกำไรต่อก็ได้นะครับแปลงนี้ขายถูกๆนะครับ ขายยกแปลง หกแสน บาท นี่นะฮะ จุดเริ่มต้นของเรานะครับกรณีมาจากอ่างเก็บน้ำก็จะเริ่มจากตรงนี้นะครับยาวตรงไปด้านหลังนู้นนะครับ เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับดูจากภาพถ่ายมุมสูงได้นะครับ ด้านนี้จะเป็นหน้ากว้างของแปลงที่ดินนะครับตรงนี้ตรงกันข้าม จะเป็นต้นสะเดาใหญ่ ถนนฝั่งตรงกันข้ามกับแปลงของเราเนี่ยกว้างมากๆเลยนะฮะ หน้ากว้างของเราจะหันหน้ามาทางทิศตะวันออกนะครับ ยาวติดกับคลองส่งน้ำ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเมตรไปยันด้านโน้นเลยนะครับด้านโน้นก็จะมีทางเข้าของบ้านสวนที่อยู่ติดติดกับแปลงของเรา นี่นะฮะ มีวิวภูเขานะครับมองเห็นชัดเจนเลยนะครับภูเขาก็เห็นจากบริเวณอ่างเก็บน้ำนะครับแล้วก็ด้านโน้นนะครับ มองเห็นวิวภูเขาได้ชัดเจน ฝั่งตรงกันข้ามก็จะเป็นที่นานะครับ จะเป็นนาน้ำฝนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะข้ามคลองไปยังบริเวณนี้นะครับ สำหรับอ่าการเข้าออกแปลงที่ดินนะครับใครที่จะมาทำบ้านสวนนะครับก็มีวิธีแก้ไขเนื่องจากด้านหน้า เป็นคลองส่งน้ำคอนกรีตแบบนี้นะครับ แนวทางการพัฒนานะครับ นำท่อ ระบายน้ำนะครับเป็นท่อคอนกรีตเสริมเหล็กท่อคอสลอนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางแปดสิบเซนติเมตรหรือหนึ่งเมตรนะครับ มาวางเรียงกันนะครับวางเรียงกันประมาณสักหกท่อน อ่าแล้วก็นำดินมาถมนะครับเพื่อทำทางเชื่อมเข้าไปด้านหน้าแปลงที่ดินนะครับค่าใช้จ่ายไม่เยอะนะครับประมาณไม่เกิน สองหมื่น บาทนี่นะฮะ ก็จะเป็นคลองส่งน้ำแบบนี้เลย อ่าเดี๋ยวผมจะข้ามบริเวณนี้ไปนะครับ นี่นะฮะจะเป็นคลองส่งน้ำ ไม่กว้างมากนะครับ ใช้อ่าท่อคอสลอนะครับท่อคอนกรีตเสริมเหล็กเนี่ย วางเรียงกันนะครับ ประมาณหกท่อนนะครับเราก็จะได้ ถนน เข้ามายังแปลงที่ดินนะครับ สามารถวางท่อทำทางเชื่อมเข้ามาแปลงที่ดินของเราได้นะครับ ถนนก็จะได้กว้างอยู่ที่ประมาณห้าเมตร กรณีต้องการทำแค่ทางเข้านะครับรถยนต์เข้าได้นะสิบล้อเข้าได้เลยนะครับสำหรับสำหรับ ความกว้างนะครับอยากได้ยาวกว่านั้นก็เอาท่อมาวางเพิ่มเติม นะครับ วางท่อทางเชื่อมได้เลยนะครับเนื่องจากเป็นที่ดินที่หลุดจากการขายฝากนะครับปัจจุบัน ก็ยังไม่ได้ทำประโยชน์อะไรนะครับ ด้านนู้นนะครับด้านหลังของเราจะเห็นมีกระท่อมอยู่หลังหนึ่ง อ่าเป็นของ อ่าชาวบ้านนะครับเป็นของชาวบ้าน พื้นที่บริเวณนี้จะสูงกว่าฝั่งตรงกันข้ามด้วยนะครับด้านหน้าก็จะมีต้นไม้เยอะเลยนะครับน่าจะเป็นต้น ชงโคนะครับตรงนี้ แล้วก็จะมีแนวต้น ไม้ป่านะครับ มี กฐินพิมานนะครับ แล้วก็ต้นไม้ป่าต่างๆ บริเวณนี้เคลียร์ลิ่ง พื้นที่สวยๆได้เลยนะครับ ก็จะดูรกนิดนึงนะครับ เนื่องจาก หลุดขายฝากมาหลายปีแล้วนะครับ ปัจจุบันยังไม่มีการทำประโยชน์นะครับ เป็นที่สูงด้วยนะครับ ไม่ได้เป็นที่ต่ำนะ ทำไร่หรือทำนาปีได้นะครับ ทำไร่ก็ได้ ทำบ้านสวน ปลูกผลไม้ ปลูกผักขายได้นะครับ ไม่แพงด้วยนะฮะ ห้าไร่ครึ่งขายแค่หกแสนเอง อ่า นู่นด้านหลังก็จะมี บ้านสวนอยู่ด้วยนะครับ วิวสวยบรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศเงียบสงบนะครับ ตรงนี้ก็จะมี อ่า เถียงนานะครับ บ้านเราจะเรียกเถียงนา เป็นกระท่อมสำหรับ อ่า พักผ่อนในยามทำการเกษตรนะครับ อ่า มองเห็นวิวภูเขาด้วยนะครับ ถ้ามาสร้างบ้าน การสร้างบ้านก็แนะนำให้ใช้เป็น อ่า พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ ส่วนน้ำก็ เจาะบาดาลนะฮะ เจาะบาดาลเหมือน เหมือนแปลงที่อยู่ข้างๆกันนะครับ ใช้น้ำบาดาลหรือใช้น้ำจากสระนะครับ ที่เราขุดไว้ก็ได้นะครับ ทำเป็นที่เลี้ยงสัตว์ก็ได้นะครับ ข้อดีของแปลงนี้คือราคาถูก มาปรับปรุงนะครับ ด้านในก็เป็นที่โล่งๆนะครับ ใช้รถแทรกเตอร์ไถนะครับ รถไถ มีรับจ้างเยอะแยะเลยนะครับ มองเห็นวิวภูเขาด้วยนะครับ อ่า ด้านหน้าเห็นไหมฮะ นี่นะครับ จะเป็นที่ดินของเรานะครับ ที่จะมานำเสนอวันนี้ ห่างจากโรบินสันมาแค่ สิบสอง กิโลเมตรนะครับ ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ โรบินสันชัยภูมิ อยู่ห่างจากนี้ไปแค่ สิบสอง กิโลเมตร ตัวเมืองชัยภูมิ สิบห้า กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับ เข้าออกสะดวก ถนนกว้างด้วยนะครับ ทางเข้ามา อ่า ด้านนี้ก็จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมี อ่า ทางด้านข้าง อ่า ใครที่ ใครที่ไม่อยากวางท่อนะครับ ก็มีทางเข้า ด้านข้างนะครับ ฝั่งนี้เป็นของเพื่อนบ้าน อ่า ด้านนี้เป็นของเรานะครับ ก็มีสระน้ำนะครับ อยู่ลูกหนึ่งนะครับ ไม่ลึกมากนะครับ ประมาณสักสองเมตร อ่า เดี๋ยวผมจะพาเดินตามถนนนะครับ ไปยังบริเวณ คลองส่งน้ำด้านหน้า ด้านนี้ก็จะเป็นสระเก็บน้ำของแปลงที่อยู่ติดกับของเรานะครับ อ่า เป็นสระเก็บน้ำแบบนี้เลยนะครับ ของเราก็จะมีสระน้ำ อ่า แบบนี้นะครับ สระน้ำเรามีอยู่แล้วนะครับ ก็มา ทำความสะอาดหน่อยนะครับ ก็จะสวยงามนะครับ นี่นะ อยู่ในที่ดินของเรา อ่า ใครที่ กำลังมองหาที่ดินนะครับ ราคาถูกๆนะครับ อยู่ใกล้กับตัว เมืองชัยภูมินะครับแค่สิบห้ากิโลเมตร มาดูแปลงนี้ได้นะครับ นี่นะฮะ จุดที่รถจอดอยู่จะเป็น ถนนที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับ เหมืองส่งน้ำนะครับคลองส่งน้ำคอนกรีตนะครับที่ดินของเราก็จะ มีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้คือ จะมีถนนอีกฝั่งหนึ่งนะครับของ คลองนะครับ คลองส่งน้ำ สามารถที่จะ วางท่อทำทางเชื่อมนะครับ มาอย่างบริเวณนี้ได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับ สามารถที่จะกดเข้าดูพิกัดใต้คลิปของเราได้เลยนะครับ เป็นที่ดินแปลงสวย หน้ากว้างนะครับมีคลอง ส่งน้ำคอนกรีตนะครับผ่านหน้าแปลงที่ดิน การทำทางเชื่อมนะครับสามารถวางท่อทำทางเชื่อมข้ามมายังบริเวณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ